สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปการทำนายของชาวราศีธนู โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนเมษายน 2564 นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะมาเริ่มต้นดูกันเลยหน้าไพ่ชาวธนูในเดือนนี้ตัวคุณน่ะจะมีพลังงานของการเริ่มต้นเดินหน้ากับบางสิ่งบางอย่างในชีวิต อาจจะเป็นการลุกมาเจรจาแก้ไขปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้นน่ะ โดยที่สิ่งเหล่านั้นน่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณเคยดำเนินการกับมันมาบ้างแล้วนะแต่มันก็มีปัญหาการติดขัดหยุดชะงักแต่ก็ต้องรอคอยดูผลกับมันนะว่าจะเอายังไงกับมันดีต่อไปอ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปได้ทั้งเรื่องงานเงินความรักเลยนะครับ เนี่ยคุณไม่อยากที่จะหยุดนิ่งแบบนี้อีกแล้วไงเหมือนกับว่าต้องเป็นฝ่ายเดินตามเกมของคนอื่นมาตลอดอ่ะ คุณอยากจะลุกมาควบคุมจังหวะชีวิตให้มันเดินหน้าไปตามที่ใจตัวเองต้องการบ้างแล้วครับเพราะที่ผ่านมานั้นนะคุณนะก็มีความตั้งใจกับสิ่งต่างๆมาโดยตลอดอ่ะ ไม่ยอมแพ้หยุดพักกับมันง่ายๆอ่ะ แต่มันก็จะเป็นอะไรที่ดูยุ่งวุ่นวายมีการบอกปัดบอกผ่านไปก่อนไม่ค่อยได้รับการร่วมมือจากคนรอบข้างสิ่งรอบตัวสักเท่าไหร่นะครับทำได้เพียงแค่ประคองสถานการณ์ให้มันพอที่จะผ่านไปได้ในแต่ละวันเท่านั้นนะครับ และอนาคตที่จะถึงนี้นะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมจากใครบางคนนะให้ได้ทำในเป้าหมายที่คุณมุ่งหวังเอาไว้หรืออีกนัยหนึ่งก็คือคุณอาจจะเริ่มมาดูแลควบคุมจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเองอะ โดยไม่ต้องรอคอยปัจจัยจากภายนอกก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่อะไรที่จะเป็นสิ่งที่ง่ายๆในการผ่านกับสิ่งเหล่านั้นไปได้นะ แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถในการควบคุมจัดการของคุณเช่นกันนะ คุณจะใช้ชีวิตเป็นแบบส่วนตัวเป็นการเก็บเรื่องราวต่างๆเอาไว้ไม่เปิดเผยความคิดหรือสิ่งที่ทำอยู่ออกมาสักเท่าไหร่อะ โดยเข้าใจกับสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะในชีวิตอะ แต่ก็เลือกเก็บมันเอาไว้มากกว่าเพราะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับภาพรวมของชีวิตของคุณนะครับกับการเก็บเงียบตรงนี้เอาไว้เนี่ย ซึ่งก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับว่าชีวิตของคุณในเดือนนี้มันจะมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์ในชีวิตความเป็นอยู่ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณพึงพอใจเนี่ยมันจะมีการช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมกันเป็นอย่างดีนะระหว่างคุณกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ในตอนนี้ครับ โอเคทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยใบแรกเป็นไพ่อัศวินเหรียญนะ ดูมันก็มีความมั่นคงที่ดีอยู่แล้วอ่ะแต่มันก็อาจจะดูราบเรียบหยุดนิ่งไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะ คุณอาจจะไม่ค่อยชอบใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับหรือแง่หนึ่งก็คือคุณก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แหละ คือทุ่มเทเดินหน้าในหน้าที่การงานของตัวเองไปเงียบๆคนเดียวอ่ะตั้งใจทำสิ่งต่างๆของคุณต่อไปอ่ะ แต่ทีเนี้ยไพ่จัดเมนต์บอกว่าอะไรเก่าๆเดิมๆที่ว่ามา มันจะเริ่มมีการเปิดเผยเป่าประกาศในผลงานของคุณออกสู่ภายนอกนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นการพลิกฟื้นสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณรู้สึกไม่โอเคกับมันตอนแรกอะให้กลับมาดีขึ้นได้อะแล้วก็ไพ่คิงเหรียญบอกว่าหน้าที่การงานของคุณอะมันจะมีความมั่นคงที่ดีขึ้น แล้วก็มีผลประโยชน์ผลตอบแทนทางการเงินที่ดีตามมานะครับ เนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นกับหน้าที่การงานใหม่ๆหนทางทางการงานใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ รวมๆแล้วในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีทางด้านการงานของชาวราศีธนูนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่เป็นนี้ก็เป็นการพูดถึงความซาบซึ้งสำนึกบุญคุณนะ เนี่ยหากว่ามีโอกาสใหม่ๆที่มันหยิบยื่นเข้ามาให้คุณเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆแล้วอ่ะ ก็ขอให้คุณเห็นคุณค่าของสิ่งนี้แล้วก็รีบคว้ามันเอาไว้แล้วก็ทำกับมันที่ดีที่สุดนะครับ รวมไปถึงถ้าหากว่าคุณมีการพัฒนาเติบโตก้าวหน้าที่ดีขึ้นทางด้านการงานอ่ะ คุณก็ต้องหันไปมองข้างหลังด้วยอ่ะว่าเคยมีใครบ้างที่เขาเคยช่วยเหลือเกื้อหนุนผลักดันให้คุณมาสู่จุดนี้อ่ะมีสิ่งดีๆกับตัวเองได้ก็เพราะพวกเขานะครับเนี่ยคุณก็ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นอย่าปล่อยปละละเลยกับสิ่งที่เคยอยู่เบื้องหลังในการงานของคุณนะ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะ มันจะมีการพลิกเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตทางการเงินของคุณนะหากว่าเมื่อก่อนนะคุณเคยพบสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่พอใจทางด้านการเงินนะตอนนี้มันน่าจะเริ่มหมุนเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับ คุณจะมีการเจริญก้าวหน้าพัฒนาเติบโตทางด้านการเงินมากขึ้นนะซึ่งมันก็จะมาอย่างรวดเร็วกระทันหันด้วยอ่ะไอการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามาเนี่ย แล้วก็จบด้วยไพ่ Lovers นะมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับใจของคุณจริงๆอะแหละทางด้านการเงินตรงนี้อ่ะหากคุณคิดฝันมีสิ่งที่ต้องการอะไรไว้อ่ะสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะ ก็ขอให้คุณอ่ะโชคดีตามหน้าไพ่ชุดนี้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง เรื่องราวดีๆทางการเงินโอกาสดีๆต่างๆของคุณนะมันน่าจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยได้พูดคุยติดต่อประสานงานหรือมีบุคคลภายนอกอ่ะ ที่เขาเดินหน้ามาติดต่อหยิบยื่นมอบโอกาสทางการเงินให้คุณอ่ะเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยแยกจากกันไปแล้วก็มีการหวนคืนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ หากคุณได้มีการพูดคุยติดต่อกับใครเนี่ยก็ลองจับสังเกตดูนะครับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่นำพาเรื่องดีๆทางการเงินมาสู่ตัวคุณก็ได้นะครับ ทีนี้เราดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ ด้านความรักชาวธนูเนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยสดใสหวานชื่นสักเท่าไหร่นะ เนี่ยเหมือนกับว่าคุณจะมีการกีดกันเป็นการปิดกั้นคู่ของคุณอะ ไม่ให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณในหน้าที่การงานที่คุณทำตรงจุดนี้อะ คุณจะทุ่มเทกับสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่ในตอนนี้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีความคิดมากกังวลอยู่เหมือนกันแหละอาจจะเป็นทั้งตัวคุณเองแล้วก็คู่ของคุณนะซึ่งก็จะไม่ค่อยมีความสุขในความรักสักเท่าไหร่นะครับในเดือนนี้แต่ไพ่แปดเหรียญบอกว่าเรื่องราวต่างๆตรงนี้มันก็จะยังคงดำเนินต่อไปนะ เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะที่คุณต้องเดินหน้าชีวิตทำตรงจุดนี้ไปอะแต่ความรักอะผมว่ามันก็ยังดูมั่นคงอยู่นะเพราะว่าพวกคุณอะก็ยังคงรักษาความรักยังอยากที่จะเดินหน้าความรักความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะ ยังไม่ยอมแพ้หยุดพักกับมันนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เขาบอกว่าไม่ว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไงก็ตามอะแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งดีๆจากเบื้องบนอะเขาจะคอยดูแลปกป้องรักษาความรักของคุณให้มันเดินหน้ากันต่อไปได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะก็ลองควงแขนจับมือคนรักของคุณอะเข้าวัดทำบุญเพื่อเสริมสร้างสิ่งดีๆให้มาช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาความรักของคุณเอาไว้นะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ ในไพ่แปดเหรียญบอกว่าคุณก็มีเรื่องธุระหน้าที่การงานการเงินของคุณนะที่ต้องรับผิดชอบทำกับมันต่อไปนะครับเนี่ยสี่เหรียญบอกว่าคุณจะใช้ชีวิตเป็นแบบส่วนตัวไม่ค่อยเปิดรับหรือว่ามองคนภายนอกสักเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ไพ่ Justice เนี่ยมันก็เป็นเรื่องมุมมองของคุณนะ ที่เห็นเรื่องความเป็นอยู่ฐานะทางการงานการเงินเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตของคุณมากกว่า โอเคว่าคุณก็อยากจะให้ความรักดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณนะแต่คุณก็อยากให้ตัวเองมีความพร้อมก่อนนะครับอย่างน้อยคุณก็ต้องเสริมสร้างสิ่งดีๆกับตัวเองทั้งในเรื่องงานเงินความเป็นอยู่ต่างๆของคุณนะให้มีความสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้วนะก่อนที่จะเปิดรับความรักเข้ามา เนี่ยไพ่ The Star ก็บ่งบอกถึงการที่คุณเนี่ยก็มีความสุขสมบูรณ์ที่ดีอยู่แล้วในชีวิตนะในการอยู่กับตัวเองในการใช้ชีวิตทำสิ่งต่างๆในตอนนี้ครับ หากยังไม่มีความพร้อมคุณก็จะไม่เปิดรับความรักเข้ามานะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้ผมคงต้องบอกว่า ถ้าหากว่าคุณน่ะ ก็มีความสุขที่ดีกับชีวิตโสดๆได้อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยก็ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็อยากให้ชีวิตเนี่ยมีความรักเกิดขึ้นสักทีอ่ะ ไพ่ก็เป็นการแนะนำให้คุณเนี่ย ควรจะเข้าหาผู้รู้ในการพูดคุยปรึกษาเรื่องราวความรักของคุณเอาไว้บ้างนะ รวมไปถึงหาบทความในการศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอ่ะให้มีความพร้อมที่จะเดินหน้ากับความรักที่มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบตึงๆดูไม่ค่อยเอื้อที่จะให้มีความรักเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณสักเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับหน้าที่การงานการเงินมันก็เป็นสิ่งสำคัญกับคุณอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณก็ดูอาจจะเป็นคนตึงๆแข็งๆไม่หวานไม่โรแมนติกอ่ะบางทีนะการจะมองหาคนรักสักคนน่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็เกินตัวของคุณไงลองขอความช่วยเหลือจากใครบางคนดูบ้างก็ดีนะครับ ทีนี้เริ่มดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ ไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยก็บอกว่าคุณนะอาจจะคิดเครียดกังวลกับสิ่งต่างๆในการควบคุมจัดการในหน้าที่การงานของชีวิตค่อนข้างเยอะไง เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องการพักผ่อนไม่พอนอนน้อยของคุณเอาไว้ด้วยนะมุ่งหน้ามุ่งเน้นหาเงินแล้วอ่ะก็อย่าลืมแบ่งเวลามาใส่ใจดูแลสุขภาพด้วยนะครับรวมไปถึงเจียดเงินมาลงทุนให้กับตัวเองในการดูแลสุขภาพด้วยนะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีธนูนะครับ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในชีวิตหาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ